สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่อะไรนี่รู้จักไหมนี่สมอเด้อค่ะเด้อ สมอหมูว่ามันต้านโควิดว่าซั่นอยู่ในคลิปเดี๋ยวครูดูคลิปเพื่อน กินสมอค่ะ เพื่อนคนนี้เขาก็ผ่านแล้วล่ะค่ะ มีโฆษณาเข้าแล้วเขาบอกว่ากินสมอต้านโควิด คุณครูนันไปตลาดแม่กิมเฮงมา เจอสมอค่ะราคาถูกค่ะ ถุงละ20ได้ตั้งเยอะค่ะเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะนี่20นี่ เขาบอกว่ามันต้านโควิดมันมีวิตามินสูงคุณครูก็เลย จะเอามาทำกินค่ะนี่ต้นหอมผักชีคุณนันจะมาทำใส่อะไรนี่ ต้มเล้งค่ะ ต้มเล้งก็คือกระดูกหมูนะก็ต้มนานแล้วนี่ครึ่งชั่วโมงค่ะ ต้มเล้งกระดูกหมูนะคะ แต่ว่าคุณครูต้องใส่ผักด้วย เพราะคุณครูชอบกินผักนะคะนี่ค่ะ ต้มเล้งก็เดือดนานแล้วนะคะนี่ครูต้มไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะนี่ ค่ะกระดูกหมูค่ะคุณครูไม่ชอบกินหมู ที่เป็นอันนั้นเพราะว่ามันจะมีคอเลสเตอรอลเยอะเนาะต้องกินกระดูกมันกระดูกเล้งนี่ค่ะอร่อยค่ะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆกระดูกเล้งอร่อยใช่ไหมโลละ50ได้ตั้งเยอะค่ะ นะคะครูเอาสมอลงนะคะนี่ บึ้มลงนะคะนี่ สมอต้านโควิดเรากินสดเราก็กินนะเราลองมาต้มกินดิบดูสิ นะคะโอเคนะคะเห็นไหมคะ สมอเรานะคะต้มเล้งใส่สมอนะคะเพราะว่าสมอถูกต้านโควิดด้วยค่ะ ประยุกต์อาหารค่ะ จักสิหมูหรือจ่าหรอกแต่ครูคิดว่ามันคงแซ่บเพราะสมอมันฝาดฝาดเปรี้ยวๆใช่ไหมถ้ามันไม่เปรี้ยวเราก็ไปบีบมะนาวค่ะมะนาวถูกค่ะช่วงนี้ค่ะ ครูว่าจะตำก่อนค่อยใส่ครูว่ากลัวมันไม่สวย เอาสวยงามไว้ก่อนนะคะแล้วก็พอมันสุกเราก็เคี้ยวได้ง่ายๆนะคะ ต้มเล้งใส่สมอคุณนางเห็นไหม สมออย่างถูกค่ะประเทศไทยนะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ20 บาทได้ตั้งหลายค่ะนี่นั่นเหลืออีกครึ่งนึงพุ่นละยังบ่ได้เอามาใส่เลยกูจะไปกินดิบต้านโควิดว่าซั่น เพราะว่ามันต้านโควิดได้ก็จะไปกินต้านโควิดนะคะต้มเล้งนะคะ ซื้อกระดูกหมูมา50 บาทค่ะ เห็นบ่นี่แต่แซ่บบ่เปื่อยแล้วเด้เนี่ยกูต้มไปหล่นแล้วนี่ เห็นบ่ค่ะ ที่นี่กูสิเอาอย่างลงนี่ หอมเด้อค่ะเด้อ หอมนี่ลงหอมหอม หอมกับผักชีลงบึ้มเลยนะคะเด้อ เพราะกระดูกหมูก็คงสุกแล้วแหละเนาะ ต้มไว้นานแล้ว เดี๋ยวรออีกสักพักค่ะ รอให้มะขามป้อมมันซึมเข้ากับ กระดูกหมูก่อนเนาะค่ะนะเห็นไหม มะขามป้อมก็ได้ โอ้ถูกให้ หมูบอกว่ามันต้านโควิดกูก็เลย เอาต้านก็ต้านมันแก่เลยเนี่ย ขามป้อมแบบแก่เลยท่านผู้ชมค่ะ เห็นว่าเป็นตาแซ่บว่ามะขามป้อมถ้ามันบ่เปรี้ยวก็ไปบีบมะนาวด้วยค่ะมัน อัน ต้มเล้งคู่นั้นก็สิเฮ็ดสบายๆค่ะ แต่ต้มกระดูกหมูต้องต้มไว้ดนๆนะคะได้ไปปรุงเครื่องข้างนอกก็ได้ค่ะ ต้มไว้ดนๆกับพริกที่เราจะมาใส่ต้มเล้งตำให้ละเอียดเลยแล้วก็ต้มใส่กระดูกหมูไว้ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรสแซ่บๆนัวๆเลยค่ะเอามันก็สิเดือดมันสิดนโพดได้เลยเขาสิหอมนี่ลงด้วยนี่ มันก็สิโอเคละอันมะขามป้อมกินดิบก็ยังกินเนาะค่ะเนาะ เอาลงเลยได้เนี่ย บึ้ม ต้นหอมผักชีก็ถูกค่ะ โอ้ย เกษตรกรจะมีแต่คนขายถูกๆ เหมาเข้ามานี่ วันนี้ได้สะเดากำละ 5 บาทมาด้วยนะ จะไปกินกับน้ำพริกอะไรฮะ น้ำพริกปลากระป๋องมาซ่านพูดอะไร เห็นว่าเป็นแต่แซ่บว่าต้มเล้ง ใครบ่เผ็ดก็เติมพริก เติมพริกป่น เติมอะไรเองเด้อค่ะเด้อ โอเคเด้อค่ะเด้อ มันสิยาวไปเดี๋ยวหมู่จะเบื่อดู โอเคค่ะ มาเด้อ มากินต้มเล้งใส่มะขามป้อมกับครูนันเด้อ ประยุกต์อาหารค่ะ หลักการก็คือต้มกระดูกไว้นาน กระดูกหมูต้มเล้งอะถูกค่ะ แล้วก็มันก็แซ่บค่ะ เนื้อติดกระดูกมันจะอร่อยนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ